นัตถิปัญญาสมาอาภาแปลว่า แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี อาทิตย์จันทร์ส่องแสงแจ้งกระจ่างส่องสว่างรุ่งเรืองเฟื่องวีหา ไม่อาจเปรียบเทียบทันเท่าปัญญา สว่างกว่าสุริยันดวงจันทร์เพ็ญ แสงอัคคีหมื่นพันจันทร์อาทิตย์ ถ้าถูกปิดบังป้องมองไม่เห็นแต่ปัญญาใครปิดไม่มิดเม้นมองแลเห็นลอดล่าแลฟ้าดิน พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องธรรมะธรรมโมกันหน่อยดีกว่า อ่ะ ถ้าหากว่าใครเคยสวดมนต์ทำวัดเช้านี่นะ เขาจะมีบทสวดตอนท้ายๆอยู่อันหนึ่งที่ว่า ชาติปิทุกขาชาราปิทุกขาอ่ะ การเกิด การแก่การตายเนี่ยมันเป็นทุกข์ อ่ะ ความโศกเศร้าพิไรรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจอันนี้ก็เป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์อ่า เดินเข้าซอยมาไปเจอคนที่เราไม่ชอบกินหน้ามันเดินสวนมานี่เราก็ไม่สบายใจแล้วเริ่มเป็นทุกข์แล้วอ่า ประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ก็ทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสรุปว่าอันนี้มันเป็นเพราะอุปาทาน คือความยึดมั่น ในขันธ์ห้าในตัวตน คือยึดมั่นว่ารูปกายเนี่ยเป็นของเราอ่า ยึดมั่นว่าเวทนาคือความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายเนี่ยมาเป็นของเรา ยึดมั่นว่าสัญญาคือความจำได้หมายรู้ความหลังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นของเราอ่า ยึดมั่นว่าสังขารคือความคิดปรุงแต่งทั้งปวงคือของเรา ยึดมั่นว่าวิญญาณ อ่าคือความรับรู้อารมณ์ทั้งปวงวิญญาณนี่ แปลว่าความรับรู้นะสิ่งที่ไม่มีวิญญาณเนี่ยก็คืออย่างผีตายนี่ไม่มีวิญญาณแล้วอ่ะ อันนี้จะเอาไปเผาหรือเอามีดไปฟันยังไงก็นิ่งเฉยใช่เพราะว่าไม่มีความรับรู้แหละวิญญาณนี่มันแปลว่าการรับรู้นะ อันนี้แหละเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆเหตุแห่งทุกข์ก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน อวิชชาคืออะไรอ่ะก็คือความไม่รู้ไม่รู้ก็คือเห็นผิดนั่นเอง มันก็ให้เห็นว่ากายเนี่ยเป็นของเรา เราถูกตีเราเจ็บปวดเราหิวนะ ให้เห็นว่าสุขทุกข์นี่เป็นของเราอย่างเงี้ยทำแบบนี้เราถึงจะสุขทำแบบนี้เราถึงจะทุกข์ ให้เห็นว่าความจำได้หมายรู้อ่ะก็คือเรา เราเนี่ยจำเรื่องต่างๆทั้งดีทั้งไม่ดีเอาไว้อย่างชนิดเหนียวแน่นทีเดียว ให้เห็นว่าความคิดนี่คือเราของเรา เราก็เลยคิดนั่นคิดนี่ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน อุปาทานนี่มันเหมือนตะปูท่านผู้ฟังมันตอกติดจิตใจไว้อย่างเหนียวแน่นที่สุด ลำพังการให้ทานและรักษาศีลนี่ไม่สามารถจะเพิกถอนไอ้การตรึงของตะปูนี้ได้อะ นอกจากการเจริญสติภาวนาเท่านั้นแหละนะ ทีนี้เรามา เรียนรู้การละอุปาทานกัน นะ ความยึดมั่นในกายว่านี่เป็นเราเป็นของเรา อันนี้ ต้องแก้ด้วย มนต์บทหนึ่งชื่อกายคตาสติ พิจารณาอาการสามสิบสองของเราอ่า ผมขนเล็บฟันหนังนะ ให้เห็นเป็นแค่ธาตุดินกับธาตุน้ำ ไอ้ที่แข็งๆนะเป็นธาตุดิน ส่วนที่เหลวนะเป็นธาตุน้ำนะ อย่างผมนี่ลองพิจารณาดูความจริงว่ามันใช่ของเราจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ของเราทำไมมันร่วงทุกวันอ่าไม่อยากให้มันร่วงมันก็ร่วงบางคนร่วงจนจะหมดหัวแล้ว ถ้ามันเป็นของเราจริงเราก็บอกมันได้สิเอ้ยผม อย่าร่วงนะอย่างงอกนะ ทำได้หรือเปล่าวะไม่ได้อะอ่า ต้องไปหายามาใส่ ถึงใส่เดี๋ยวเอามันก็งอกอีกแล้วมันก็ร่วงอีกแล้วอ่ะ เพราะเราบังคับมันได้จริงๆแล้วนั่นแหละมันถึงจะเป็นของเราแต่ทีนี้เราบังคับมันไม่ได้ ทั้งขนทั้งเล็บทั้งฟันทั้งหนังทั้งหมดอ่ะมันไม่อยู่ภายใต้อนัต บังคับบัญชาของใครทั้งนั้นอ่ะ เวลาฟันจะหักมันจะโยกอ่ามันก็หักมันก็โยกแบบไม่ฟังเราหรอก เวลากายนี่จะเจ็บจะป่วยจะหิวมันก็ห้ามไม่ได้เลย นะ มีตัวอย่าง พระยสกุลบุตร ชาติหนึ่งท่านกับพวกก็ทำหน้าที่คล้ายๆมูลนิธินี่ไปคอยเก็บศพไม่มีญาติเอาไปเผาเอาบุญ วันหนึ่งไปเจอศพผู้หญิงมีครรภ์ก็นำไปเผาที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง ไปกับเพื่อนอีกห้าสิบสี่คน พระยศกับเพื่อนสี่คนนี้อยู่ช่วยเผาศพ ส่วนที่เหลืออีกห้าสิบนี่ให้กลับบ้าน ระหว่างนั้นตัวก็แทงแล้วก็พลิกศพเพื่อให้ไฟไหม้อยู่ ขณะนั้นจิตก็ไปพิจารณากายของศพนั้นก็เห็นกายของศพนั้นเป็นสิ่งไม่สวยงามเอาซะเลย จนเกิดนิมิตในใจเขาเรียกว่าอสุภสัญญา คือจิตไปจับภาพความไม่สวยไม่งามของร่างกาย พระยสะก็บอกกับเพื่อนอีกสี่คนให้พิจารณากายของศพนั้นมั่งว่าดูสิเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะให้คิดอย่างนี้ สี่คนก็เกิดภาพความไม่สวยไม่งามของกายเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ไปบอกบิดามารดาของตนกับเพื่อนๆอีกห้าสิบคนเนี่ย ให้พิจารณาความไม่สวยงามของกายจนเกิดอสุภสัญญาเหมือนกันหมดทุกคน ด้วยผลของการพิจารณาศพนี้ทำให้พระยสะทั้งบิดามารดาและสหายห้าสิบกว่าคนนั้นได้เกิดมาในชาติใหม่แล้วพบพระพุทธเจ้าและได้ฟังธรรม บรรลุโสดาบันและอรหันต์ไปตามลำดับ การพิจารณากายเนี่ยถึงสำคัญมากพระพุทธเจ้าสรรเสริญมาก หากผู้ใดเจริญแล้ว จิตสงบแม้เพียงครั้งเดียวก็เหมือนได้ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลย แต่ที่เราเจริญนี่ไม่ได้มุ่งหมายจะเอาบุญเราเพียรเจริญสติภาวนาก็เพื่อ อ่า ไปให้มันพ้นบุญพ้นบาปอยู่เหนือดีเหนือชั่ว หากยังอยู่กับบุญกับบาปก็ยังจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่เราเจริญกายคตาสตินี่ก็เพื่อละอุปาทานในรูปกายเนี่ยให้มองร่างกายว่าเป็นสิ่งสวยงามหรือไม่สวยงาม ถ้าเห็นเป็นสิ่งสวยงามสิ่งดีก็แสดงว่ายังไม่เห็นตามความเป็นจริง อ่ายังไม่ถูกต้อง ลองถอนผมแล้วหย่อนลงไปในชามแกงสักสองสามเส้นเนี่ย เราจะกินต่อหรือว่าเทแกงนั้นทิ้งอ่ะ เราพิจารณาอาการสามสิบสองในแง่ของอสุภะคือความไม่สวยงาม เล็บก็เหมือนกันอ่าตัดเล็บเราโยนใส่ชามข้าวดูเถอะเราจะกินต่อไปได้หรือเปล่า หากจะถึงกระแสธรรมเราต้องทวนกระแสโลก โลกเขาเห็นว่าผมนี่เป็นของสวยงามแต่ธรรมไม่ได้เห็นอย่างนั้น เราพิจารณาเพื่อให้เห็นกายนี้ตามความเป็นจริงว่าที่แท้มันไม่ได้สวยงาม เวลาผมร่วงไม่นานนักผมนั้นก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินอันเนี้ยเป็นความจริงที่สุด เส้นผมนี่มาจากดินสุดท้ายก็ต้องกลับไปเป็นดินอันอื่นก็เหมือนกัน อ่า มูดนี่มาจากน้ำคือปัสสาวะนี่มาจากน้ำก็ต้องกลับไปเป็นน้ำทั้งอาหารเก่าอาหารใหม่มาจากไหนมันก็กลับไปยังที่ที่มันมาทั้งนั้น กายเนี่ยเป็นเพียงการประชุมพร้อมกันของธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง อันไหนล่ะที่หมายว่าคือเราของเรา คนเรายิ่งอายุมากขึ้นจะเห็นความเป็นจริงของกายครับ เช่นผิวเนี่ยที่เคยผ่อง เต่งตึงก็เริ่มเหี่ยว ผมก็งอกขาวร่วงโรคภัยเริ่มเบียดเบียน เพราะว่ากายนี้มันเป็นเพียงแค่ที่พักอาศัยของเราชั่วคราว ไม่นานนักมันก็แตกดับไปตามกาลเวลา เหมือนอย่างที่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทยอยตายกันไปนะนะ วันหนึ่งก็ถึงเวลาของกายเราเหมือนกันตายเหมือนกันมันหนีไม่พ้น สังขารก็คือกายนี้มันต้องเสื่อมต้องดับ อย่างน้อยก่อนนอนวันละสักสิบห้านาทีก็ควรจะพิจารณากายนี้บ้าง เมื่อพิจารณาอยู่เสมอๆที่เรียกว่าเจริญกายคตาสตินี่ จิตจะเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งมันจะแสดงความอัศจรรย์ในใจขึ้นมา แล้ววันนั้นน่ะท่านจะหายสงสัยว่าตกลงแล้วกายเนี่ยคือเราหรือว่าใครกันแน่ อาการที่ปรากฏมันเป็นปัจจตังคือของใครของมันไม่เหมือนกันหรอก แต่ว่า ลงรอยเดียวกันนะก็คือจิตจะหายสงสัย จะเห็นว่ากายเนี่ยไม่ใช่เราของเราอีกต่อไป แต่ว่ายังไม่จบ ที่เห็นเนี่ยเป็นเพียงปฐมบทเท่านั้นเห็นตรงนี้ยังไม่ถือว่าได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบัน แต่มันจะนำ หรือว่าน้อมไปสู่การเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าไม่ใช่เราในภายหลัง นี่ก็คือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงต้องเจริญสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ในระหว่างวันเป็นอย่างมากคือมันจะเสริมซึ่งกันและกัน และมันจะทำให้เราได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผลได้อย่างรวดเร็วอ่า เอาแค่โสดาบันก่อนอย่าเพิ่งไปพูดถึงสกิทาคามีอนาคามีหรือว่า อรหัตผลเลย พระโสดาบันนี่แค่จิต เห็นตามความเป็นจริงว่า รูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ทั้งปวงนี่เรายังละราคะโทสะอะไรไม่ได้เลยอ่าความเห็นผิดนี่แหละที่เป็นที่มาของอุปาทาน ความเห็นผิดคือเหตุแห่งทุกข์ ความเห็นถูกเห็นชอบก็คือมรรค มรรคนี่ก็คือหนทางนำไปสู่การดับทุกข์ อย่างเห็นว่ากายนี้เป็นของเรา เราก็เจ็บเราก็ป่วยเรื่อยไป แต่ถ้าเห็นกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเวลาเจ็บป่วยกายเท่านั้นที่เจ็บป่วย แต่จิตมันไม่ได้เจ็บป่วยไปด้วยนี่ ถ้าเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราความคิดที่จะเบียดเบียนสัตว์คนอื่นก็จะไม่มีเลย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระโสดาบันถึงได้มีศีลห้าเป็นปกติอ่าเพราะว่า เขาเห็นแล้วว่ากายคนเรานี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเท่านั้น จะไปฆ่าไปแกล้งกันทำไม จิตที่คิดจะทำร้ายคนอื่นมันก็ไม่มีโดยอัตโนมัติอ่าต่อไปก็คิดว่าเราเนี่ยบ้าหรือเปล่าเที่ยวหลงรักหลงชัง อ่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สำหรับธาตุไฟในที่นี้คือความอบอุ่นในร่างกายเวลาคนเราตายนะเขาเรียกธาตุไฟแตก พอธาตุไฟแตกแล้วตัวมันจะเย็นก่อน ลมหายใจก็มาจากอากาศธาตุเนี่ยเรายืมมาแล้วก็คืนไปยืมมาแล้วก็คืนไปหายใจเข้าหายใจออกอยู่เรื่อย อันไหนที่เรียกว่าเราอ่าจะไปถือว่าลมหายใจเป็นของเราได้จริงหรือเปล่า ลองสูดลมหายใจเข้าสิสูดลึกๆแล้วกลั้นไว้ทนได้หรือเปล่าอ่ะทนไม่ได้หรอก อ่า ต้องหายใจออกนี่แหละภาษาธรรมนี่เขาเรียกว่าทุกขังคือทนอยู่ไม่ได้ต้องเสื่อมต้องดับ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งนั้น พอเห็นตรงนี้จิตมันก็หายสงสัยไปเอง หากท่านพิจารณากายแล้วเห็นแม้เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งคือเห็นในใจอะนะแค่เนี้ย ประตูพระนิพพานก็เปิดแล้วหากไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ก็ต้องบรรลุธรรมในชาติต่อๆไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับนั่นก็คือเรื่องที่เราเอามาคุยกันก่อนวันนี้ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภนี่ท่านเคยเทศแสดงธรรมให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับว่า วันนี้เป็นวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีเถาะตรงกับวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อย้อนไปถึงในสมัยพุทธกาลก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกให้พวกเราฟังในประเทศอินเดีย เราไม่ได้เป็นคนอินเดียไม่ได้อยู่ในประเทศอินเดียแต่อยู่จังหวัดเลยเป็นคนไทยเราต้องพูดเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาพื้นบ้าน คนไทยฟังต้องรู้ ปีนี้ที่นี่มีพระสงฆ์สิบเจ็ดรูปเณรสองรวมเป็นสิบเก้ารูปที่จำพรรษาที่นี่ แล้วก็มีแม่ขาวสามคนมีโยมอีกหลายคนจำไม่ได้พากันมาเจริญสติหรือว่าเจริญวิปัสสนาก็แล้วแต่จะเรียก หรือจะพูดว่าพวกเรามีอุดมการณ์ที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนี่ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ แต่ว่าที่นี่เราจะทำให้เป็นสถานที่ปฏิบัติ เพื่อฟื้นฟูคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆการฟื้นฟูหลักพระพุทธศาสนาหรือฟื้นฟูคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีหลายวิธี มีหลายครูหลายอาจารย์ เรื่องการเผยแผ่ธรรมะก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ในประเทศอินเดียในสมัยพุทธกาลก็มีหลายครูหลายอาจารย์ทำการเผยแผ่ธรรมะ ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าในประเทศอินเดียมีร้อยแปดศาสนา ร้อยแปดลัทธิร้อยแปดนิกายร้อยแปดอาจารย์นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าจำนวนร้อยเจ็ดลัทธิร้อยเจ็ดนิกายร้อยเจ็ดอาจารย์นั้น ก็จะไม่เห็นด้วยกับพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าเองก็ไม่เห็นด้วยกับร้อยเจ็ดลัทธินั้น เมืองไทยมีคนเผยแผ่ธรรมะประกาศธรรมะกันเป็นจำนวนมาก สำนักกรรมฐานหรือสำนักวิปัสสนาก็มีมากดังนั้น ใครชอบที่ไหนก็ไปศึกษาเล่าเรียนเอาได้การจะไปตามฟังที่คนอื่นเขาพูดว่าที่นั่นดีที่นี่ดีที่นั่นไม่ดีที่นี่ไม่ดีนั้น เราต้องพิจารณาเราต้องรู้จักว่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ดีจริงๆเราต้องรู้จักเลือกคัดจัดหาสถานที่ไปปฏิบัติเพราะการประกาศหรือว่าการเผยแผ่นั้นทุกคนจะกล่าวว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้า ตนเป็นผู้ประกาศเผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ใครพูดที่ไหนก็ว่านี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าต้องเผยแผ่อย่างนี้อย่างนี้ วิธีทำต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่ากันอย่างนั้น สำหรับพวกเราที่นี่พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา การเข้าพรรษาต้องมีอานิสงส์ตามตำราท่านบอกว่ามีอานิสงส์ห้าประการ แต่เราจะไม่พูดอย่างนั้น เมื่อพระเณรมีอานิสงส์ญาติโยมก็ต้องมีอานิสงส์ด้วย และคนฟังธรรมะก็ต้องมีอานิสงส์เช่นเดียวกัน อานิสงส์ของมันก็คือการปฏิบัติธรรมจนรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรม ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้แหละจึงจะเป็นอานิสงส์ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม อย่างเช่นวันนี้แหละก็เป็นวันอาสาฬหบูชา อย่างที่ผมพูดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่านำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพูดให้เราฟัง พระองค์ก็สอนคนที่ยังไม่ฉลาดให้ฉลาดขึ้นมา และสอนคนที่กำลังทำผิดให้กลับคืนมาทำให้ถูกต้อง และสอนคนที่กำลังมีทุกข์อยู่นั่นแหละให้ทุกข์นั้นลดน้อยไป และสอนให้บุคคลผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละหมดทุกข์ เมื่อหมดทุกข์แล้วก็เรียกว่านิพพานก็ได้เรียกโลกุตตรธรรมก็ได้ ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนถึงจะเป็นพระสงฆ์ก็เป็นคนญาติโยมก็เป็นคนคนไทยก็เป็นคนคนจีนก็เป็นคน คนฝรั่งเศสก็เป็นคน ให้ว่าคนนี้แหละทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย จะถือศาสนาไหนลัทธิใดก็ตามที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ก็มีจุดมุ่งหมายว่าทุกคนต้องทำได้แต่เมื่อยังไม่รู้ทุกคนก็ยังต้องทำไปตามอุดมการณ์ของตนเอง อย่างเช่นคนไทยก็โกรธเป็นคนฝรั่งเศสก็โกรธเป็นคนอังกฤษหรือว่าทุกชาติทุกภาษาก็มีการโกรธ เขาเรียกว่าโทสะ อ่าเป็นแบบเดียวกันหมดเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นแต่เฉพาะฆราวาสญาติโยมนะพระสงฆ์ก็โกรธเป็น ที่เราโกรธขึ้นมานั้นก็เป็นเพราะเราหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจนั่นเอง ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าโมหะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหลง อ่า พอหลงนี่ มันก็จำเป็นจะต้องเป็นไปตามอารมณ์ ดังนั้นที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เพื่อว่า เราจะได้มาปฏิบัติธรรมะกันปฏิบัติธรรมะก็คือมาปฏิบัติที่ตัวของเรา เพื่อลดมานะลดทิฏฐิลดความเห็นแก่ตัว ลดยังไงก็คือว่าเมื่อคนอื่นจะว่าให้เราเราก็ต้องมาดูใจเรา อย่าไปห้ามคนอื่นว่าอย่ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะมันห้ามไม่ได้แต่เราห้ามตัวเราได้ที่คนโบราณปู่ย่าตายายท่านเคยสอนเอาไว้หรือที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในประเทศอินเดียนะก็คงจะคล้ายๆกัน ว่าการเอาชนะคนอื่นร้อยครั้งพันหนนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากเอาชนะตัวเองได้เพียงครั้งเดียวอันนี้แหละมีประโยชน์มากที่สุดท่านว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการจะเอาชนะตัวเองได้นี่ก็คือต้องมองดูจิตใจของเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไง มันเคยโกรธบ้างไหมหรือว่ามันไม่เคยโกรธเราจะได้รู้ ขอให้มาปฏิบัติตัวเราก็คือในการทำการพูดการคิด ให้เรารู้เท่าทันเหตุการณ์จริงๆตาเห็นเนี่ย ตามันโกรธไม่เป็นหรอกอ่าลูกตามันโกรธใครไม่เป็น โทสะมันไม่ได้อยู่ที่ตามันอยู่ที่ใจ หูฟังเสียงอ่า หูมันโกรธไม่เป็นโทสะไม่ได้เกิดที่หูมันเกิดจากใจ โลภะก็เช่นเดียวกัน ถึงได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากใจทั้งนั้นคนไทยก็โกรธเป็นคนฝรั่งก็โกรธเป็นญาติโยมก็โกรธเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็โกรธเป็นเหมือนกัน ที่ภาษาบ้านเราพูดว่าโกรธหลงโลภเนี่ยก็คือภาษาธรรมะ อ่า มันก็อันเดียวกัน เมื่อรู้ธรรมะเห็นธรรมะเข้าใจธรรมะตามแนวคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ความโกรธความโลภความหลงหรือว่าโทสะโมหะโลภะนั้นมันก็จะต้องลดน้อยไป เมื่อลดไปคนก็เป็นพระได้ดังนั้นจึงว่าความเป็นพระเนี่ยมีอยู่แล้วในคนทุกคนอันนี้พูดความจริง การปฏิบัติธรรมะตามแนวคำสอนพระพุทธเจ้านั้นทุกคนจะต้องเดินสายกลาง คำว่าเดินทางสายกลางนั้นก็หมายความว่าจะต้องไม่เอียงไปทางซ้ายแล้วก็จะต้องไม่เอียงไปข้างขวา อยู่ตรงกลาง คำว่าอยู่ตรงกลางในที่นี้ก็หมายความว่าการพูดธรรมะนั้นจะต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้พูดเข้าข้างนั้นข้างนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้คนไหนพอใจไม่พอใจ ไม่ได้พูดให้คนเสียใจพูดตรงๆไป ความดีใจและความเสียใจนั้นมันเป็นธรรมดาก็แล้วแต่ผู้ฟังจะฟังเป็นหรือว่าฟังไม่เป็น พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้คนฟังนั้นท่านก็คงไม่ได้คอยเอาอกเอาใจคนนั้นคนนี้ ท่านก็แสดงไปอย่างที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ใครจะพอใจก็ได้ใครไม่พอใจก็ได้คนพอใจก็ฟังไปคนไม่พอใจก็ฟังไปอดถือเป็นธรรมดา พูดกลางๆธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นกลางใครปฏิบัติก็ได้รับรองได้ คำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมั่นคงถาวร การปฏิบัติธรรมะก็ดีการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี มีจุดสำคัญอยู่ที่การจะมาทำลายโทสะทำลายโมหะทำลายโลภะนี่เอง ถ้าทำบุญให้ทานรักษาศีลไม่มุ่งมาที่จุดนี้แล้วก็แสดงว่าคนคนนั้นยังไม่รู้จริง แต่ถ้าคนไหนแม้จะไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีล แต่การอยู่การกินการนั่งการนอนการไปการมาของเขามีจุดมุ่งหวังที่จะมาทำลายโทสะทำลายโมหะ ทำลายโลภะนี่แสดงว่าคนผู้นั้นแหละเข้าใจในหลักของพระพุทธศาสนาเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นการเข้าพรรษานี้ก็จะขอแนะนำไว้ว่าเราจะต้องตั้งต้นชีวิตใหม่ เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติตัวเราให้รู้จริง เมื่อรู้จริงแล้วก็ต้องเอาสิ่งที่เรารู้นั้นไปเผยแผ่ การรู้วิธีนี้ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วจำไปแต่เป็นการรู้เพราะจะทำให้เกิดปัญญา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวิธีถ้าหากว่ายังไม่เกิดปัญญา ยังไม่เกิดญาณปัญญารู้ก็แสดงว่าอันนั้นเป็นความรู้ที่จำมาจากตำรับตำรา ที่ว่ารู้นี้การรู้อย่างนี้ต้องรู้มาจากปัญญาหรือว่าปัญญาญาณจริงๆการปฏิบัตินี่เป็นหัวใจหรือว่าเป็นลูกกุญแจดอกเอกทีเดียว ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเปรียบเหมือนมันถูกปิดใส่กุญแจไว้ ถ้าไม่ใช่ลูกกุญแจของมันแม้ว่าจะสอดเข้าไปแล้วมันก็ไขไม่ได้อ่าอาจจะแย้งว่าสมัยนี้เขาเอาเหล็กงอๆไปงัดไปไขมันก็ออกได้อันนั้นมันเป็นเรื่องของสมมุติมันไม่ใช่เรื่องของจริงอ่า ถ้าเป็นลูกของมันจริงเมื่อสอดเข้าไปแล้วบิดมันไขนี่มันก็จะหลุดทันที ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเอาไปใช้ได้ในทุกกาลเวลา ทำไมถึงว่าเอาไปใช้ได้ในทุกขณะกาลเวลา คือมันไม่มีความเดือดร้อนทุกขณะจิตที่นึกที่คิด เห็นตัวเราเป็นคนไม่หลงตนไม่ลืมตัวเรียกว่าคนเห็นธรรม รู้ธรรมเข้าใจธรรมอยู่ด้วยธรรมแล้วเบิกบานด้วยธรรม